ขณะที่ในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะคะได้มีการจัดรถโดยสารเรือบริการประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพด้านกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ย้ำนะคะว่าผู้ประกอบการไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาชุดดำเสื้อผ้าโทนไว้ทุกข์ สำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมความพร้อมการจัดงานพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดพิธีทำบุญครบสัตตมวารเจ็ดวันปัณณระสัตตมวารสิบห้าวันปัญญาสัมมวานห้าสิบวันและสัตตมวานหนึ่งร้อยวันซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้จัดงานอย่างสมพระเกียรติมากที่สุดสำหรับการไว้ทุกข์ของประชาชนย้ำว่าไม่ใช่สามสิบวันแต่ให้เป็นไปตามความเหมาะสมที่จะเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีกรุงเทพมหานครแนะนำประชาชนเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาซึ่งประชาชนผู้เข้าถวายสักการะนะคะจะต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกสีดำคอปกงดกางเกงยีนกางเกงขาสั้นเสื้อแขนกุดส่วนสุภาพสตรีให้สวมกระโปรงหรือว่าผ้าถุงคลุมเข่าสีดำเท่านั้น ด้านกระทรวงคมนาคมได้จัดบริการรถชัตเทิลบัสฟรีเชื่อมต่อสถานีขนส่งและจุดสำคัญแปดเส้นทางในเวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาซึ่งกรมเจ้าท่าค่ะก็ได้จัดเรือบริการรับส่งฟรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ด วันเส้นทางท่าเรือวัดระฆังท่าเรือวัดอรุณท่าช้างหรือว่าวังหลวงเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางเข้าร่วมถวายสักการะอีกทั้งกระทรวงพาณิชย์ได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการจำหน่ายชุดดำและเสื้อผ้าโทนไว้ทุกข์ในราคาที่เหมาะสมไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาหากพบการเอาเปรียบผู้บริโภคมีโทษทั้งจำและปรับโดยประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า